สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการข่าวเด็ดเมเจอร์ครับผม
ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าหนึ่งแน่นอนครับ
แน่นอนครับ
อืม แน่นอน
ช่วงนี้ก็แน่นอนเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของข่าวที่จะเป็นหน้าหนึ่งของวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้นี่รู้สึกว่าโอ้โหจะมี
เป็นยังไงบ้างคะ
คนบางคนใน top form มากครับ
จริงดิ
ของผมฮะ
ใช่
ได้หน้าหนึ่งไปกี่ข่าวฮะสามข่าว
สามข่าว
สามครับ
เลยเหรอ
ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการเมืองนะฮะ
อ๋อ
ยัง
อ๋อ
ไล่
ไงบ้าง
อ๋อ
ตั้งแต่เรื่องที่อัยการสูงสุดได้ปฏิเสธมติปปช
ครับ
ฟ้องอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในคดีรับจำนำข้าวนะฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็กรณีศาลสั่งจำคุกเก่งการุณโหสกุลในข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คดีศาลสั่งจำคุกสาวอดีตข้าราชการกรมโยธาแบล็กเมย์อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะฮะเป็น
อืมอืมอืม
ครับของ
ข่าวดังทั้งนั้นเลยคุณณรงค์
อืม
ของผมนี่มีเรื่องเดียวครับ
ของพี่มอนแค่เรื่องเดียว
ครับ
ก็เป็นเรื่องของพระเอกบอยปกรณ์
ตาย
อ๋
นะที่ไป
โมไปเยอะโมไปเยอะได้แค่
อ
โม
เรื่องเดียว
เอ้ยผมโม้ไปสอง
ครับ
ไม่
อ๋อ
ผม
คิดไงว่าเขาคิดจะกูดเนี่ยเขาจะไม่เอามาเล่นเป็นข่าวใหญ่กัน
อื
อ๋อค่ะ
มครับผม
นะ
เป็นเรื่อง
ไปกันที่ข่าวดีกว่าวันนี้
ค่ะ
ครับเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับเป็นประเด็นทางการเมืองวันพรุ่งนี้แล้วนะครับจะเป็นวันหยุดโลก
อ๋อฮะ
หยุดโลกยังไงครับเขาหยุดกันทั้งโลกเลยเหรอ
อ๋อ
โรคหรือว่าโรค
โลกฮะ
ยังไงครับยังไง
อ๋อ
ก็จะมีการถอดถอนบุคคลสำคัญทางการเมืองนะ
อ๋
อ๋อ
ฮะโดย
อ๋อค่ะ
อ
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ
ครับผมมีใครบ้าง
ก็จะมีการลงมติวันพรุ่งนี้ลงคะแนนลับนะฮะเริ่ม
อืมอืม
อืม
จากอดีตประธานวุฒิสภา
คุณนิคมไวยราชพานิช
ใช่ครับแล้วก็ต่อกันด้วยอดีตประธานรัฐสภา
ค่ะ
ครับคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์
คุณสมศักดิ์ ใช่ครับคุณขุนค้อนนั่นเองอะฮะ
อ่า
ในกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืมอืม
รวมทั้งอดีตนายกรัฐมนตรี
ยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับผมอันนี้คดีรับจำนำข้าวนะฮะซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์รัฐสภาและฟรีทีวีบางช่องก็จะดึงสัญญาณมาถ่ายทอดด้วย
ครับผม ผมว่าน่าจะแทบหลายช่องเลยช่องดิจิตอลก็น่าจะถ่ายนะ
อืม
ครับผมว่าผมถึงได้ชี้ว่ามันเป็นวันหยุดโลกวันหนึ่งเลยนะ
ครับผม วันหยุดโลกเลยนะ
วันหยุดโลกนะคะ
ครับผม อ่า
ค่ะของนินิวค่ะต้องเป็นเรื่องนี้เลยค่ะเป็นการ test หน้ากล้องสยิวค่ะ
เทสหน้ากล้องสยิวเหรอ
โอ้โห
ใช่ค่ะเมื่อสองสาวนักศึกษาสาวนี่แหละค่ะโร่แจ้งความกองปราบปรามค่ะให้จับไอ้หนุ่มแนว
ครับ อืม
เป็นผู้กำกับ
อืม
อืม
เขาเป็นผู้กำกับค่ะแอบอ้าง พามาล่อลวง test หน้ากล้อง
อ
แล้วก็พาเข้า
ืม
อืม
โรงแรม
อืม
พาเข้าอย่างเดียวไม่พอทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนเธอ
อัน
โอ้โ
ด้วย
นี้ผู้หญิงเขาว่าทำร้าย
ห
ผู้หญิงเขาว่าอย่างนั้นนะ
ร่างกายและข่มขืนด้วย
ก่อนที่จะโดนถ่ายคลิปโพสต์ขายใน Facebook
ฮะ
อ๋อเหรอฮะอุ้ย
อื ม
แน่นอนหน้าหนึ่งแน่นอน
หน้าหนึ่งแน่นอนเลยใช่ไหม
หน้าหนึ่งแน่นอนค่ะ
ครับผม
ของผมแถมอีกเรื่องหนึ่งคุณดรงค์คุณปิยนันท์ฮะ
เรื่องอะไรคะ
เป็นคดีอาชญากรรมเกี่ยวกับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ
อ่า
อืมอืมอืม
ศาลฎีกามีคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้
ครับ
ค่ะ
จำคุก จำเลยในคดีลอบยิงอดีตอุปนายกสมาคมรักทะเลไทยคุณสิทธิชัยแพทย์พงศ์นะฮะ
อืม
ครับ
เป็นเวลา 19 ปี
อืม
ค่ะ
ซึ่งทางด้านนายกสมาคมรักทะเลไทยคุณบรรจง ณแสก็ออกมาชี้ว่าความยุติธรรมมีจริง
อืม
อืม
แม้จะไม่คุ้มค่าต่อการสูญเสียเพื่อนร่วมงานก็ตามนะฮะ
อืม
ของผมนี่ไปกันที่จังหวัดพิษณุโลกครับวันนี้
ครับ
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมารวมตัวกันครับผม
อืม
ไปกันที่สถานีตำรวจภูธรนะครับ
ค่ะ
อำเภอแก่งโสภาครับ
ค่ะ
ครับ
ไปเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยจัดการครับจับกุม2คนร้ายครับที่บุกไปเตะก้านคอผู้ใหญ่บ้านถึง
เออเออ ฮะ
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 บ้านพัก
อ
เตะก้านคอเลยเหรือ
เลย ใช่แล้วครับ
ม
ฮ่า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 
เขาบอกว่าเนี่ย คดีผ่านมา12วันแล้วเนี่ยทำไมไม่คืบหน้าเลย
อ
อ
ด้านตำรื
ืม
ม
วจนะครับก็บอกว่าโอ้ยไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรแต่ว่ารอผลการตรวจร่างกายก่อน
ค่ะ
ครับ
และตอนนี้ยืนยันว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วด้วย
อ๋
อ
พร้อมที่จะส่งฟ้อง
อื
ม
ศาลแต่รอผลก่อนเท่านั้น
เออเออ
ครับ
เองครับ
ค่ะรอผล
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
ก่อนค่ะ
ครับผม
ใช่
ปิดท้ายกันที่นินิวค่ะกับข่าวที่เกิดจากอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์
โอ้อีกแล้วเห
อืม
เหมือนกับผู้ใช้เองอะค่ะ
รอฮะ
อันนี้คิดว่าจะ
อืม
หน้าหนึ่งเลยเหรอ
อาจจะ หน้าหนึ่งแต่อาจจะเป็นกรอบเล็กๆหรือ
อ่าโอเค
อ่า
เปล่าแต่
เรื่องอะไรครับ
ครับ
หน้าหนึ่งก็แน่นอน
อ่าว่ามา
อืม
เกิดเหตุสาวใหญ่ค่ะวัย 68
ครับ
เข้าเกียร์พลาดขับรถเก๋งเนี่ยพุ่งทะลุกำแพงปั๊มแก๊สชนร้านอาหารย่านห้วยขวางพังเลยทีเดียว
ฮะ โอ้โห
หรอฮะ
พังยับเลยอะเป็นการขับรถพลาดไงเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม อาจจะแบบใส่เกียร์ผิดอะไร
ใส่เกียร์
อ่า
เงี้ยเอ
พลาด
กลายเป็นเกียร์
อ
เออ
เดินหน้าไป
ไม่ได้ตั้งใจอืม
ใช่ค่ะไม่ได้ตั้งใจด้านเจ้าหน้าที่การทางพิเศษค่ะซวยเจอแจ็คพอตระหว่างนั่งกินอยู่ด้วย
โอ้โห อื
โอ้โหเขาเรียกว่าโชคไม่
ม
อ๋อโชคไม่ดีจริงๆค่ะพบผู้
ดีจริงๆ ครับ
ครับผม
บาดเจ็บรวม6รายด้วยกันค่ะ
ครับผมและช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับช่วงของไม่เด็ดแต่โดนจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจพักสักครู่เดียวครับ
อืม